สวัสดีครับนะนะวันนี้เรามาที่บ่อบึงพัดนะครับ ที่คลองด่านนะครับ เดี๋ยวดู บริเวณบ่อนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็มีน้าๆมาตกกันเยอะอยู่นะครับ นี่เป็นช่วงเช้านะครับ ประมาณแปดโมงกว่าๆนะ อันนี้คือเหยื่อนะครับ เหยื่อของเราที่ ทำไว้ตกหน้าดินนะครับ แต่วันนี้เราจะเอามาเป็นเหยื่ออ่อยนะครับ เราจะตกสปิวนะครับ วันนี้ แล้วก็ชิ้นเกี่ยวเป็น กุ้งหมักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราจะผสมเหยื่อแล้วก็ ลงไม้แรกกันเลยครับ โอเคครับ มาครับ ลงไม้แรกกันเลยครับ วันนี้นะครับ เรามาหัด หัดตกสปิวนะครับ ปกติตกหน้าดินนะ วันนี้ตกสปิววันแรกนะครับ มากับทีมงานนะครับ วันนี้ครับ ทีมงานครับ ช่างดุลครับ เซียนหลิวนะครับ แล้วก็ น้าต้นครับน้าต้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันดูนะครับ ว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้
ได้ได้สบายอ่ะ
สวาย สวายไซแวน ตัวครับ ตกปลานิลครับได้ปลาสวาย สวายอีกแล้วนะครับ
เฮ้ยดู มีที่นอนใหม่แล้ว
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาส่งงานกันเลยนะครับ นี่ สามแต้มนะครับ สำหรับปลาเก็ตนะครับ บ่อบึงพัดนะครับ ค่าคันหนึ่งร้อยนะครับ
ดูนะครับเซต้าเซต้าอัดอีกแล้วเพิ่งจะตีไปยังไม่ถึงห้านาทีเลยอัดอีกแล้วครับ ดูนะครับดูนะครับ วันนี้ มาตกปลาเก็ด ในดงปลาสวาย โอ้ขึ้นมาเรียบร้อยครับ ดูตัวปลานะครับ แล้วดูอุปกรณ์เขานะครับ
นี่นะครับ บ่อบึงพัดนะครับ ใครอยากเจอสวายนะครับ เชิญได้เลยนะครับ มาตกเล่นได้นะครับปลาสวายนะครับ จะเอาออกก็คิดเป็น ตัวหรือคิดเป็นกิโลนี่แหละครับ เอาออกได้อยู่นะครับ แต่ซื้อออกนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ